คลิปก่อนที่เฮ็ดไปก็ฝากติดตามนี่เด้อครับเด้อ อันนี้ก็สิมาผ่าบักแตงโม คลิปก่อนก็เฮ็ดบักแตงโมหลุดมือห่างเอ้ย กูจนสิเกือบกระโดดน้ำไปเอาเนาะครับ เห็นไหมครับ เกือบไปกลางน้ำตัวครับ เกือบบ่ได้กินครับ เนี่ย นี่สภาพออกมากะเละๆจังซี่ล่ะครับ บ่มีหอนหม่องกลางหามันนี่ จักมันเหี่ยไปไสนี่ บักโมมันกะแซ่บๆอยู่ นี่ฮะ เอา เบิ่งนะ เอา ซูมๆ ตากล้อง โอ้ บ่เป็นตาเห็นเว้ยนี่
เล่นเล่น
แม่งก็ทั้งที่แสบตา ว่าน้ำลายเหี่ยครับ ขอโทษขออภัย เออเลโรเซหน่อยนะครับ มากินหมากโมนำกันแน่ นี่ แซ่บอยู่ใดนี่ อันบักโมอันนี้ก็ซื้อมาจากเฮือนยายตุ๊เด้อ ขอไปอุดหนุนแหน่เด้อ ถ้าไผฮู้กะ บอกเพิ่นไปดูตากล้อง ว่าอยู่ไส บ้านบะเด้อครับเด้อ
ทอง
ทองเงินนะครับ นี่ก็บ่มีหยังจะเว้าแล้วเนี่ย ก็กินแต่บักโมส้มนี่แหละครับ มีคำถามหนึ่งครับ ปลาอีหยังที่บ่ได้อยู่ในน้ำ
ปลายุด
ถูกต้อง ปลายุดนั่นแหละ มันไม่ยอมออก เอาไปถามหมู่ได้เด้อครับ รับรองตอบบ่ได้ เชื่อข้อย อยากฮู้ชื่อแม่นบ่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวบอกคลิปนี้เลย ชื่อเดาะครับ ตากล้องชื่อบิมครับ แค่นี้แหละครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะกินบักโมอภิสดารให้เบิ่ง นี่กินแบบนี้ แล้วก็ดูนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นไง ขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ